นี่ไงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ เนปะฮะ อ่าตกลาซาเลพตีนรงป่าเนาะโอเลเชธาตำบลแม่วินอำเภอแม่วางเวกีแม่เนาะอาแวจะก็แฮ โดเกปทาเนาะเดี๋ยวก็น่าเลพตีโดยทาดิ
ถ้าถ้าหูคลื่น
พะ พะดีพะซี
จะเกิดโดทาหูคลื่นได้สิวะ <laughs> ก็น่ารักว่ะเออ ปากก็กายเลือปอนาโรสุเลชตา เกพอเจ้าคีดอดีลาจมูกเมื่อบานาดอดีลาเกพอนี่คีอาจุเดเสียนอมี เนดูดาเกบาเกเจ โลก็ก็เจปราเลนอดูดาเมจอยเมเกบุลิชิเสือปะพอเม นอคือในจีเกินซาเมกว่าในจีเกินซานอเกิดจีคือนอเดเกนอคือนอคือเดเซ เกพอเจ้าเคียวนอคือเคซิอดูดูกว่าก็ตัวเจ้าแม่บาดาเคซิบาปลีเวก็กา นี่เมปลีเคซิกว่าแม่เกหาเชกเลกีแม่กีแม่แต่คูโดเวทอปาดีซาเกตูคอ ปาดีนาเกตูคอเกดอกลาก็บอกบอบาเดโซเดคลาจอดอทอจากลาฮะ จอกลาบีเบมหานาปาก็เกเนก็ลืมโพธิซอซวาก็เกปาวิปากลาอโดซาซาโมเดเกตมุโคทอเดเซดอระเกนขอพี่ทูพอระเกแกลมือละมูจะแลชาโดเวกีจะขอพี่ตูโดดีจะแลชาโดเวเคขอพี่ทูล็อกเลยกเตอ แต่สิกิแม่ลบอกก็ปะเลเวตูตนนอดอทเลมอตอกาปะเลตูเดมูเดควาปะเลตูเดมูเดเมและจอสราเด สระบปทุมอเจบปนภาบากเซบปจะภาบาจะเจบปเมชุดผูแก โทรเลซุโมเมคีซาพอเดเลบควีโทรเลขมุขสอทอก็จอเลดคอจอเลดคอจอลซอเซียดอ จอลซอเซียดอชาตุรุมุเกลอชาตุรุมุเกเลมิญาสุลปาจาเน มิญาสุลปาจาซาทิสิลุตอทาเลนาทิสิลุตอตาเดฮโคลาลอพีเซฮโคลาลอพีเรญอลุตอลุเพลสิเมญอมิเซซีเดดูตาเดบาเลเขเนกุ จอตาบูเพียเลเจได้บาบูเกขุมอเลขุมอเลนันวีปาบูเชเจเนบูนาบูระเกจอเอบูระเนซีเดเซเล เจซีเดเซบาเกเกเจเกฮิกเลมขอเดนี่มีฮิกเลมขอเดมือเลนเลบาเกเซ ตาโดมูจอบลูเลกุจอตุกอเวจูเลกุจอตุกอเวจูบุจอเชสโตลูเชสโตบลาเลกอปาเมบานาเดบานา เฮซอกจอนี่ก็เธอไม่ได้บาเตเซเลนี่เมซอเชกุเนี่ยก็เธอปากอเลคีโตเลปากอเลคีเดบาจ้า จากว่านี้เจ้ากอระกาจากว่านี้นกอระกาก่อยโนบาเนี่ยก่อได้เมพอปาสุลอโอเดเนทกาชอโอเดเนทกาชา สารตำลามาปาเจ้าได้แพ้ชีเจ้าเดือกลอถึงมาโดเจ้าปลีอถึงมาโดนี่มีแต่ปลีเคดูถอดสมาแกที เคดูทอสมามีแกปากามีเกลตอนเนี่ยจะกูต่อใจเดือมันได้ดูจะกลือจะดูเหลือน่าหน่อยกว่าน่าค่อยเนี่ยชาวเดินเขาดูน่าข้อคอรอนอแกชูเดแกมอแกชูแกมอบางแกก็เลยบุจ้าเชเชลบุหรี่เพลนะบุจ้าซอบางเซนะบุจ้าซอมีเดมยอข้อซอลเชกิมือก็ข้อชอลเชมือก็ เลจ้าปอดูเลดูเชกิมือก็เปียบูปอดูเลดูเจเลจ้าเชกิมือก็มีอาเชมือก็มีอาจ้าปอดูปอบาเฮนา จ้าปอดูปอดูเฮลอคาลาขอปอดูโจจอคาลาขอปอดูโจจอเกโลซาเลกปอ กปอเชียวลือเลเลเกโลซาบาเซจอเกโลซาบิเดญอจุดขอช่วยดปรก็จุดขอเพจุดขอสเกเรว่าเคลบอสเกเรว่าเคลบอเกมลโขจอลจอเกมลโขลจอตมุโคเฮกวดอจอตมุโคเฮกวดอปาเตียรู้แต่เนี่ยแบบซาเตียรู้แต่เนี่ยบัดดีแลช่วยจุดได้ขอได้ได้ช่วยด้วยขอได้ลอถอดคลิโคคลิโคบาพอ ถอดคลิโคคลิคอเจ้าแม่พอนะบ่มือแม่เดือดที่แจโดแจแล้วปลีมือบ่ ปลีมือตมุโคแจลอตอเลือตุนละคอตอเลือตุนละคอมิเนมาชลอ ชอลอตามูโคอาโพบาโยเล อาโมเก โตทื่อเด้อ
อ่าที่โดยถ้าดำบัวก็แต่เลยนะเปียบัวแล้วก็ เอาเปียเปียเลยละกันเปียบัวแล้วโดกัน
โอ้ตัวเสื้อชีกะเสื้อชีหรือชีกะ
สักทีเนาะ
มันจะตัวสิบ่
อืม
เออดับเบิล
นี่ที่โดยว่าก็แต่เลยเนาะทางหกเลยเนาะ เออทำเลอะ